ช่วง สูตรเด็ดเคล็ดลับเกษตร โดยปุ๋ยน้ำ9เกษตรนาโน เห็นผลจริง คุ้มค่า ราคาไม่แพง 1 ขวดขนาด 1 ลิตร ฉีดพ่นพืชได้ 50 ไร่ สูตรเด็ดเคล็ดลับเกษตรวันนี้ครับ อยู่กับผมนายก้าวเกษตรนาโนครับ การฉีดพ่นสาร ฮอร์โมน หรือปุ๋ยน้ำให้ได้คุณภาพที่ดีครับ การดูสภาพอากาศที่เหมาะสมก็เป็นอีกส่วนหนึ่งครับ ที่จะทำให้พืชได้รับสารอาหารได้เต็มที่ ควรฉีดพ่นตอนฟ้าเปิด อากาศไม่ครึ้ม ควรดูพยากรณ์อากาศด้วยว่าฝนจะไม่ตก เพราะช่วงที่ฟ้าปิดครึ้มฟ้าครึ้มฝน เป็นช่วงที่ความชื้นในอากาศสูง ซึ่งไม่ค่อยคายน้ำ ปากใบไม่เปิด ส่งผลให้กิจกรรมการดูดซึมทั้งทางรากและใบลดน้อยลงไปมาก และถ้าตามมาด้วยฝนตกด้วย ยิ่งเสียหายเพราะสารที่ฉีดพ่นจะถูกน้ำฝนชะละล้างไปเสียหมด ถ้าจำเป็นจริงๆ ให้ผสมสารเร่งการดูดซึมไปด้วยก็น่าจะพอช่วยได้นะครับ และนี่ก็คือสูตรเด็ดเคล็ดลับเกษตร ก็อย่าลืมนะครับ ก่อนที่จะฉีดพ่นสารต่างๆ ฮอร์โมนต่างๆ หรือปุ๋ยน้ำควรดูสภาพอากาศที่เหมาะสมด้วยนะครับ เพื่อประสิทธิภาพที่ดีในการดูดซึมของพืชครับ